สวัสดีครับ วันนี้พี่อุ้มกับพี่เปิ้ลทีมงาน Home for You จะพามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆ ในโซนนิคมพัฒนานะครับ
บ้านเดี่ยวทำเลโดนโดน
พิกัดโครงการนี้อยู่ที่นิคมพัฒนาซอย2สาย15นะ จะบอกว่าพิกัดบ้านเนี่ยทำเลว้าวๆมากเลยนะครับ อยู่กับถนนเมนหลักเลยนะ ถนนหนทางเนี่ยก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ อยู่ในระหว่างการพัฒนานะ ก็อีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวบ้านเนี่ยก็จะได้บ้านหลังใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 9,000 บาทนิดๆนะครับ เนี่ยหน้าบ้านเนี่ยจอดรถยนต์ได้สบายๆเลยนะครับ2คันจ้ะ อันนี้เป็นส่วนของห้องโถง ห้องโถงก็จะกว้างๆสวยๆพรีเมียมอย่างนี้นะ ตัวบ้านเนี่ยสร้างเสร็จประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยจ้ะ อันนี้เป็นส่วนของห้องนอนห้องที่1นะครับ ห้องนอนห้องที่1ก็จะสวยๆอย่างนี้นะ ในห้องนอนห้องที่1มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ห้องน้ำเนี่ยใหญ่ๆสวยๆกว้างๆพรีเมียมอย่างนี้เลยนะ
ตัวบ้านว้าวว้าวมากค่ะ
แล้วก็นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องที่2นะครับ เป็นห้องน้ำส่วนกลางจ้ะใหญ่ๆกว้างๆเหมือนกันจ้ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของห้องนอนห้องที่2นะครับ ใหญ่ๆกว้างๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของห้องนอนห้องที่3จ้ะ ใหญ่ๆกว้างๆเหมือนกันครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะแยกเป็นสัดส่วนเลยนะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของโซนครัว เคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจานนะครับ ใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้เลยจ้ะ เหมาะสำหรับแม่บ้านที่ชอบทำกับข้าวมากๆเลยนะครับ ตัวบ้านเนี่ยจะเดินได้รอบเลยนะ บ้านทุกๆหลังเนี่ยจะมีปั๊มน้ำแล้วก็ถังสำรองน้ำแถมให้กับทุกๆหลังเลยนะครับ คนไหนนะครับที่อยากได้บ้านในโซนนิคมพัฒนา ในโซนปลวกแดง ในโซนมาบยางพร แล้วก็หลายๆพื้นที่ในจังหวัดระยอง แล้วก็จังหวัดชลบุรีนะครับ คิดถึงพี่เปิ้ลกับพี่อุ้มได้เลยนะครับ พวกเราทีมงาน Home for You มีบริการรับปิดหนี้ให้ฟรี แล้วก็ดำเนินเอกสารให้ฟรีดูแลทุกๆขั้นตอนกันไปจนกว่าจะได้บ้านเลยจ้ะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ถ้าหากว่าคุณลูกค้านะครับ มีเพื่อนนะ แนะนำเพื่อนมาได้เลยนะ มีค่าแนะนำให้สูงสุดถึง 20,000 บาทเลยจ้ะ แล้วก็ผมนายอุ้มยศนะครับ ฝากเว็บไซต์ Home for You for Sale ไว้ด้วยนะ มีทรัพย์ให้เลือกมากมายหลายแบบเลยนะครับ ซึ่งผมเป็นผู้พัฒนาแล้วก็ดูแลอยู่เบื้องหลังทั้งหมดทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ วันนี้พวกเราทีมงาน Home for You ยินดีรับใช้จ้ะ จุ๊บจุ๊บ
รออะไรล่ะกดโทรหาพี่อุ้มพี่เปิ้ลเลยค่ะ
Run.